วันนี้นะครับ มีอีเวนต์เข้ามานะครับ เป็นอีเวนต์เอ่อ อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร ร้านค้าแห่งความมืดนะครับ ผมสุ่มได้ลด แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็มีชุดใหม่นะ สองชุดนะเขาเรียกชุดอะไร แพ็คหนุ่มลายเส้น ไม่รู้ชุดใหม่ชุดเก่านะครับ ไม่ได้ตามนานแล้วนะ แต่แต่ชุดผู้หญิงสวยนะ ชอบชุดผู้หญิงนะครับ เออส่วนของที่ผมสนใจก็จะมีกล่อง กล่องโทเค็นกลางนะครับ แล้วก็มีกล่องโทเค็น Hyperbook กลาง มีอะไรอีก มีโทเค็นกลางนะครับ แค่นี้ มีกล่องอะไร น่าจะไม่ต้องใช้นะครับ ส่วนชุดอื่นๆ ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ถูกใจนะ เป็นปืน เอ บี ส่วนนี้ดีอยู่นะครับ มีอัตราการยิงหนึ่ง กระทะกระทะที่สวยเนี่ย แต่งบเรามีแค่พันเพชรนะครับ <laughs> โอเค มีแรมเพจด้วย อูอยู่อะไรเนี่ย <coughs> โอเค มา จะซื้อกล่องนี้ก่อนนะครับ ห้าสิบกล่องนะครับ สามร้อยเพชร โอเค เดี๋ยวเราค่อยเปิดนะครับ แล้วก็มาซื้อชุดผู้หญิง โอเค เอ่อ แล้วก็มีโทเค็น เป็นกลางนะครับใส่ชุดผู้ชาย อ่ะ มี มีอันนี้ด้วยนะครับ ลืมลืม ใส่ผิด มีอาวุธได้แปดสิบแปดอันครับ สองห้าสิบกล่องครับ เปิดหมดเลย ได้มาสองร้อยอันนะครับ อุ้ย เราอัพ <laughs> เราอัพสกาฉลามขึ้นเวลเจ็ดได้เลยเนี่ย แต่เราจะอัพทำไมวะ มันไม่ได้อะไรครับ ได้แค่ท่านะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ท่าเท่าไหร่ แต่เราไม่ค่อยได้ใช้ ใช้กดใช้ท่าเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะตายก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเก็บไว้รอแล้วกัน รอปืนที่มันดีๆกว่านี้ครับ เมื่อกี้ได้ ได้อะไรมา อันนี้ใช่ไหม <coughs> เป็นผู้ชายนะครับ
I'm the leader of the pack.
แล้วมีกระเป๋าสีขาวไหม นี่
I'm the leader of the pack.
<laughs> สวยอยู่นะครับ ผม เฮ้ย เราอัพได้แล้วนี่หว่า ได้สกินปืนอันนี้มาครับ เออ สกินนี้ก็ดีนะครับ มีเอ่อ อัตราการยิงสองนะ แต่ว่าสกินอัพน่าจะดีกว่า แต่นี่ก็พอ พอใช้ได้ครับ โอ้โห คือ คือต้องเอาหมดเลยก็ได้ คือต้องเอายันไอดีเลยถึงจะได้ดาว <laughs> โถ่เอ้ย อันนี้ก็ โอ้โห สองพันเพชรพระเจ้า ไว้ก่อนเลย โอเค คลิปนี้นะครับนะมาสั้นๆ ใช้ตังค์เฉยๆครับ <laughs> กดซื้อของกดใช้ตังค์ครับ โอเค งั้นคลิปนี้เราไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ